บางคนที่เขาติดตามเรา ไม่ใช่เขาชื่นชอบเราหรอกนะ ติดตามเพื่อที่จะด่า แล้วก็มาพูดจาดูถูกกัน คนเรามันก็เป็นเช่นนี้ บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ แล้วเหตุอันใด ฉันจะต้องแค่ ทุกคนครับวันนี้ผมมาให้ข้อแนะนำสำหรับนักกีตาร์มือใหม่จริงๆแล้วนะครับกำลังจะเจอผลกระทบบางอย่าง นั่นก็คือเจอการดูถูกเจอการบูลลี่เจอการพูดอะไรแรงๆนะครับในโลกโซเชียลผมเองก็เจอมาตลอดทุกๆวันแหละนะครับแต่ด้วยความที่เราเก๋าเกมแล้วเราก็มีภูมิต้านทานตรงนั้นนะฮะทั้งที่เราก็ทำ คลิปเพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับนัก กับนักกีตาร์มือใหม่นะครับเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแต่คนที่เจตนาจะมาด่าก็มาด่าเราแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรนะครับผมก็ไม่ได้สนใจอะไรถ้าเจอก็บล็อกก็แบนไปนะครับไม่ได้ไปตอบโต้อะไรนะดังนั้นผมแต่งเพลงนี้มาก็เพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเองนั่นแหละนะครับที่โดนมาตลอดแล้วก็โดยเฉพาะให้กำลังใจ หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ที่อุตส่าห์ตั้งใจอัดคลิปบางคนเนี่ยอัดเป็นสิบรอบห้าสิบรอบ ร้อยรอบนะครับเพื่อที่จะได้คลิปแค่ สองถึงสาม นาทีเนี่ยเพื่อที่จะโชว์ลงไปในโซเชียลใน YouTube ใน TikTok ในเอ่อ Facebook อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะโดนนะฮะโดนคนมาบูลลี่ซึ่งคนมาบูลลี่บางคนก็ส่วนมากจะไม่แสดงตัวตนเล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่าไม่รู้หรอกฮะแต่ขอให้ได้ โชว์พลังบนโลกโซเชียลเออนะครับแต่โลกความเป็นจริงเนี่ยสงสัยจะเจออะไรมานะครับก็เลยจะต้องมาเบ่งในตรงนี้นะฮะ ก็อย่างที่ผมแต่งเพลงไปนะฮะก็คือทุกคน คือเวทีของโซเชียลเนี่ยมันเหมือนเป็นดาบสองคม ก็คือถ้าคนที่ไม่ไหวกับมันนะครับอ่อนไหวกับมันจริงๆไม่แข็งแข็งแรงจิตใจสภาพจิตใจไม่แข็งแรงพอเนี่ย ก็จะเตลิดไปเลยหรือว่าก็จะกลายเป็นเสียสุขภาพจิตไปนะฮะแต่ถ้าคุณ ผ่านมันไปได้คุณจะสุดยอดเลยครับ คือในชีวิตจริงเนี่ยบางทีเราไม่ ไม่มีโอกาสที่จะไปเล่นกีตาร์โชว์ให้ใครดูหรอกทุกคนครับรู้ไหมว่าการเล่นกีตาร์โชว์ไม่ว่าจะเล่นรูปแบบไหนก็ตามนะครับนั่นคือส่วนหนึ่งของการฝึกนั่นคือหนึ่งในวิธีการฝึกที่ดี แนวคิดของผมคิดแบบนั้นครับ คนที่เล่นคนเดียวบางทีไม่รู้นะครับว่าวันหนึ่งจะต้องไปเล่นต่อหน้าคนต่อให้เป็นหนึ่งคนสองคนหรือจะเป็นห้าคนสิบคนหรือจะเป็นร้อยคนพันคน มันแตกต่างจากเล่นคนเดียวครับ อ่านะครับการเล่นดนตรีเล่นกีตาร์จะต้องเหนือต้องอาศัยความกล้าแล้วมันจึงจะมีความมั่นใจ นะฮะแล้วก็เราไม่รู้นะว่าสถานการณ์ที่เราเล่นโชว์ไปเราจะเล่นผิดพลาดอะไรยังไงหรือเปล่าดังนั้นคำว่าผิดเป็นครูในตรงนี้ใช่เลยครับ ในชีวิตจริงมันไม่สามารถที่จะไปเล่นโชว์ใครได้บางทีนะบางทีไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ยนะฮะหรือบางทีสังคมเราไม่มีสังคมเรามันแคบหรือเราอยู่กับงานกับอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาศัยช่องทางโซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ครับโดยการเล่นซึ่งมันจะเหมือนเป็นการบังคับตัวเองให้ฝึกนะอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่า กว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งมาเนี่ย ก็บางคนเป็นร้อยรอบจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้เรื่องจริงฮะ มันไม่ได้มันก็ต้องอัดใหม่นะครับไม่ได้เอาติดตรงนั้นบอร์ดตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องอัดใหม่ทั้งเนี่ยนะครับการอัดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการที่นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาทดสอบทดลองบางสิ่งบางอย่างกว่าเขาจะได้ผลการทดลองมาบางทีมันไม่ใช่ร้อยรอบหรอกบางทีเป็นไม่รู้ว่ากี่พันกี่หมื่นรอบใช่ไหมนั่นก็คือระหว่างทางของการเดินทางไปหาความสำเร็จก็คือคุณทดสอบคุณคุณทดลองคุณก็ได้ฝึกเลย อ่านะครับดังนั้นก็คือ ใจกล้าเข้าไว้เอาแนวคิดของผมนี่ไปช่างมันนะครับใครจะมาว่าเราถ้ามันรับไม่ไหวทนไม่ไหวจริงๆก็ก็บล็อกไปแบนไปเท่านั้นเองก็ไม่ต้องไปไปไปต่อปากต่อคำอะไรให้มากมายสมัยก่อนนี่ผมก็ต่อปากต่อคำอยู่เหมือนกันนะฮะแต่หลังๆมานี่ก็คือถ้าเจอแต่ส่วนมากผมก็จะไม่ได้เจอหรอกก็คือไม่ได้เข้ามามาดูมาอะไรแล้วแต่จะมองเราเจตนาเราถ่ายทอดประสบการณ์ที่เรามีอยู่แม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นกีตาร์ได้เก่งอะไรมากมายแต่ผมมั่นใจว่าประสบการณ์ที่มีมาเนี่ยก็น่าจะช่วยให้นักกีตาร์มือใหม่ที่เจอปัญหาอย่างอย่างเช่นปัญหาวันนี้นะครับปัญหาความไม่มั่นใจความไม่กล้าแสดงออกบนโลกโซเชียลเนี่ยผมก็จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูได้อันนี้ไปใช่ไหมฮะเพราะว่าผมมีหน้าที่เอานะฮะเอานะครับประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ทั้งดีและทั้งไม่ดีเนี่ย เป็นอุทาหรณ์เนี่ยมาฝากทุกคน นะครับในรูปแบบคลิปของผมเนี่ยอาจจะพูดเยอะในบางคลิปบางคลิปอาจจะ เล่นโชว์บางคลิปอาจจะไม่พูดเลยก็แล้วแต่นะฮะนั่นก็คือเป็นเป็นในรูปแบบที่ผมมีแต่มันก็คือความหวังดีคือเจตนาดีที่ผมมีให้กับนักกีตาร์มือใหม่อยู่ที่ว่า ถ้ารับไปนะครับผมว่าเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละแต่ถ้าใครไม่รับจะปล่อยผ่านก็ปล่อยผ่านไปได้แต่ไม่ต้องมาด่ากันให้เสียเวลาหรอกเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณเลย นะฮะดังนั้นก็คือนักกีตาร์มือใหม่เอาแนวคิดผมไปใช้นะครับใจคุณต้องเด็ดเดี่ยวต้องห้าวหาญแล้วคุณยิ่งทำคลิปยิ่งทำอะไรลงโซเชียลมีเดียบ่อยๆเนี่ยนั่นก็คือชั่วโมงบินของคุณจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆสักวันหนึ่งคุณก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมเชื่อผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปลองทำดูนะครับ